เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานรักแผ่นดินที่
ใครวะกูได้ยินเสียงเพลงใครแม่งร้องเพลงเฮียนั่นเหรอ
จะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรงขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินไงใครมันขัดว่ากูกำลังเฟี้ยวเลยขัดทำไม
ยิงมันเย่เย่
พวกทหาร โอ้ กูชนะเตะหนึ่งตายทั้งกลางโย่เว้ย
มันหันมากูตกใจหมดไอ้เวร
เฮ้ยใครวะ
บุย
แค่จะมาดูว่าใครร้องเพลง
เย้ยมึง
ใครวะก็อดซิลล่า
ไอ้ปีศาจแมงกะจัวมึงกล้าข้ามถิ่นกูเหรอวะอย่างนี้ต้องโดนตาย
ด้วยก็อดซิลล่าอย่าลืมไปจ่ายภาษีด้วยไม่งั้นโดนภาษีเหมือนเชฟคนหนึ่งก็ให้นะ
บ้ารายได้ โอ้โห แม่งหลอกใส่ไข่กู
แต่กูฮะมานี่หมุนติ้ว
เออ เออ
ไปคุยกับรากมะม่วงซะนะนี่แน่กระจอก
ฮ่าแม่งเวกกูต้องขนุนราคาถูก
เฮ้ยไอ้แย่วิดีโอที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืน
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
ลาก่อนนะไอ้แย่ใต้น้ำ
ไอ้แมงกะจัวคิดว่ามาเล่นราชากับสัตว์ประหลาดแล้วมึงจะรอดไปได้ง่ายแล้วกูไม่ยอมหรอกอย่างนี้ต้องเปิดโปร speed คูณร้อยยาย ตามหามึงให้เจอมึงอยู่ไหน
ตามมาเร็วจังเลย
แต่ตัวแล้วมึงเจอเป็นไข่อ้าโร
โอ้ยุทธการระเบิดไข่ จี จี Easy ไว้นั้น
โอ้ไข่มาเป็นไงมันอ่ะไข่กู
เฮ้ยเจอตัวแล้ว
หายหมดเลย ไอ้ปีศาจแมงกะจัวมาอาจบุกไปเล่นถึงดินกูเตรียมใจไปคุยกับรากมะม่วงสถานเมืองวันนี้ พูดอะไร
ทำไมสีมึงเปลี่ยนไปวะ
ไอ้ตัวที่ไปเนี่ยไม่ใช่กู
นี่แน่กูเองนี่ที่ไป
อ้าว โอ้โหแม่งเล่นทีเผลอ
<laughs> กูบินได้เว้ยมึงบินได้เปล่า
อ้าวแม่งท้าทายงี้กูไม่ยอมก็อดซิลล่าเบ้ นี่
<laughs> มันใช้งานได้ด้วยวะเนี่ย ท้าทายราชาสัตว์ประหลาดมันก็แบบนี้เหรอวะไอ้น้องรางไม่ดีอีกแล้ว <laughs> หลังเข้าโอ้
เท่แตกหนึ่งสวยพี่สวยครับพี่น้อง yes หนีก่อนละกู
ไปไหน
ชิบหายแล้วไงมันอยู่ข้างหลัง
Yeah it's me ได้เวลา
โอ้เวน
ไปคุยกับเพื่อนมึงในนรกก็เถอะนะไอปีศาจแมงกะจัว
ก็ตีล่าเอ้ย เดี๋ยวก่อนดิเฮียคนที่ดับเฮียมันเพื่อนผมไม่ใช่ผมนะผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เฮียนานยังอ่ะ เอาเฮียเฮียยิงพลาดอ่ะเอาใหม่นะ
เอาโทษทีงั้นเอาใหม่ เป็นไงโดนยัง
โดนเต็มๆเลยเฮีย